สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการขนส่งอาหารทะเลกระป๋องจากประเทศไทยไปประเทศญี่ปุ่น ว่าจะต้องทำยังไงค่าขนส่งเท่าไหร่ และขนส่งแบบไหนคุ้มกว่า มารับชมรับฟังกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ เรามารู้ข้อมูลทั่วไปของอาหารทะเลกระป๋องกันก่อนเลยนะครับ อาหารทะเลกระป๋องและแปรรูปเป็นสินค้าที่สำคัญของไทยในกลุ่มอาหาร เนื่องจากมีมูลค่าส่งออกสูงเป็นอันดับสองของสินค้าประเภทอาหารทั้งหมดที่ไทยส่งออกไปญี่ปุ่น นอกจากนั้น จากการที่ญี่ปุ่นเป็นผู้นำเข้าอาหารทะเลรายใหญ่ที่สุดของโลก จากการที่นิยมการรับประทานอาหารทะเลแต่ไม่สามารถผลิตได้เพียงพอ ประกอบกับรสนิยมผู้บริโภคในปัจจุบันก็เปลี่ยนแปลงไปนิยมอาหารพร้อมทานมากขึ้น น่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับสินค้ากลุ่มนี้ของไทยในอนาคต โดยสินค้าที่ญี่ปุ่นนิยมนำเข้าจากไทยได้แก่ ทูน่ากระป๋องสัดส่วนร้อยละ แปดสิบจุดแปด ของกลุ่มอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูป และกุ้งกระป๋องสัดส่วนร้อยละ สิบสี่จุดแปด ของกลุ่มอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูปอาหารกระป๋องแปรรูปมีโอกาสเติบโตได้ในระยะต่อไป จากความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วง เก้า เดือนแรกของปีนี้ การส่งออกสินค้ากลุ่มอาหารกระป๋องและแปรรูปไปยังญี่ปุ่นมีอัตราการขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สิบจุดห้าหก ซึ่งแม้จะเติบโตในอัตราที่ต่ำกว่าการขยายตัวของการส่งออกสินค้ากลุ่มนี้ไปตลาดโลก แต่เนื่องด้วยแนวโน้มของตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากการจับจ่ายวัตถุดิบมาทำอาหารเอง หรือการรับประทานที่ร้านอาหารนอกบ้าน ไปเป็นการบริโภคอาหารสำเร็จรูป หรือกึ่งสำเร็จรูปมากขึ้น ทำให้สินค้ากลุ่มอาหารกระป๋อง และแปรรูปน่าจะยังเติบโตได้อีกในญี่ปุ่น ต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำการขนส่งอาหารทะเลกระป๋องนะครับ ว่าใช้การขนส่งแบบไหนดีและราคาค่าขนส่งเท่าไหร่ ผมจะเลือกใช้บริษัทขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ เพราะมีขั้นตอนง่ายมากแต่จะมีข้อดีข้อเสียดังนี้นะครับ หนึ่ง ส่งแบบ อี เอ็ม เอส บริการที่เร็วแต่แพง อยู่ในระดับที่เหนือกว่าการส่งรูปแบบอื่นๆ แม้ว่าจะไม่สามารถส่งของมีค่าเช่นเงิน อัญมณีได้ แต่ก็ยังสามารถส่งพัสดุแช่เย็นไปยังบางประเทศได้โดยต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ใช้เวลาจัดส่ง สองถึงสี่ วัน อัตราค่าขนส่ง น้ำหนักไม่เกิน สามสิบ กิโลกรัมราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เยน คิดเป็นเงินไทย สามร้อยเก้าสิบห้า บาท สอง ทางอากาศ บริการนี้จัดส่งพัสดุทางอากาศทำให้มีค่าส่งที่ค่อนข้างสูง เวลาจัดส่ง สามถึงหก วัน อัตราค่าขนส่งไม่เกิน สามสิบ กิโลกรัมราคาถ้าเกินกว่านั้นคิดตามน้ำหนัก เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยนหรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท สาม ทางภาคพื้น บริการส่งที่ช้าแต่ถูกเนื่องจากใช้วิธีส่งทางบกและทะเล เนื่องจากพัสดุจะอยู่ในขั้นตอนการขนส่งเป็นระยะเวลานาน จึงควรแพ็คพัสดุให้หนาแน่นกว่าปกติเวลาจัดส่ง หนึ่งถึงสาม เดือน อัตราค่าขนส่ง คิดตามน้ำหนัก เริ่มต้นที่ หนึ่งพันหกร้อย เยนหรือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ผมแนะนำให้เลือกใช้แบบ อี เอ็ม เอส นะครับ เพราะแบบ อี เอ็ม เอส ทั้งเร็วและราคาถูกด้วย ต่อไปนะครับ ขั้นตอนการส่งออกอาหารทะเลกระป๋อง อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ว่าขั้นตอนการทำเรื่องส่งออกกับบริษัทไปรษณีย์ไทยง่ายมาก หนึ่ง เตรียมตัวส่งพัสดุเรียบร้อยแล้ว ให้เดินทางไปยังที่ทำการไปรษณีย์ใกล้บ้าน สอง แจ้งประเทศของผู้รับ และวิธีการจัดส่งที่คุณเลือกให้พนักงานทราบ สาม รอรับใบสลิปแบบพิเศษจากพนักงานสำหรับกรอกข้อมูลที่อยู่การจัดส่ง และข้อมูลสำหรับขั้นตอนของกรมศุลกากร อย่างเช่น การระบุว่าสิ่งของข้างในมีอะไรบ้าง และมูลค่าเท่าไหร่ สี่ เมื่อยืนยันกับพนักงานเรียบร้อยแล้วว่า พัสดุของคุณไม่มีสิ่งของอันตรายก็เพียงแค่จ่ายเงินแล้วบอกพัสดุของคุณได้เลยครับ ข้อแนะนำนะครับหากจะใช้บริการบริษัทนี้ คุณจะต้องโทรไปยืนยันก่อนจึงจะสามารถจัดส่งได้ ซึ่งเราแนะนำให้โทรไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะคุณอาจต้องรอนาน เนื่องจากมีคนโทรเข้าไปเยอะ และทางบริษัทก็มีจำนวนรอบการขนส่งที่จำกัด ต่อไปการวิเคราะห์สวอตที่ได้ศึกษามานะครับ หนึ่ง จุดแข็ง ประเทศไทยได้เปรียบด้านทำเลที่ตั้ง ซึ่งอยู่ระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดีย อันเป็นแหล่งวัตถุดิบปลาทูน่าทั่วโลก ทำให้มีความสะดวกในการรับซื้อวัตถุดิบแรงงานไทยมีศักยภาพ และความชำนาญในการแปรรูปอาหารทะเล โดยเฉพาะขั้นตอนการลอกหนังแยกหัวปลา และลอกก้างออกให้เหลือเพียงเนื้อปลา ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญในการผลิตปลาทูน่ากระป๋อง สอง จุดอ่อน สุขอนามัยของแหล่งวัตถุดิบ และสถานที่ที่เกี่ยวข้องบางแห่ง เช่นสะพานปลา เรือประมง และโรงงานแปรรูปขนาดเล็ก ส่งผลกระทบต่อคุณภาพผลิตภัณฑ์ปลาทูน่ากระป๋องเป็นสินค้าราคาถูกในความรู้สึกของผู้บริโภค ทำให้ปรับขึ้นราคาขายได้ไม่มากนักเผชิญกับปัญหาขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ชื้นแฉะและมีกลิ่นเหม็น สาม โอกาส กระแสความนิยมบริโภคผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพปลาทูน่ากระป๋องซึ่งผลิตมาจากปลาทะเล จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ได้รับความนิยมตามการขยายตัวของความต้องการปลาทูน่ากระป๋องจัดเป็นอาหารฮาลาลจึงเหมาะกับประชากร เพราะประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และปลาทูน่ากระป๋องก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามที่สามารถรับประทานได้ตลาดยังมีความต้องการในผลิตภัณฑ์อาหารทุกประเภทเพิ่มขึ้น ทั้งในส่วนของตลาดภายในประเทศ และตลาดต่างประเทศ สี่ อุปสรรคต้นทุนบรรจุภัณฑ์ชนิดถุงอลูมิเนียมของไทยค่อนข้างสูง เพราะต้องพึ่งพาการนำเข้า ขณะที่ผู้บริโภคมีแนวโน้มนิยมสินค้าในบรรจุภัณฑ์แบบถุงอลูมิเนียมมากขึ้นปัญหาด้านเทคนิคต่อการค้านำมาใช้เป็นเงื่อนไขทางการค้า เช่น ทำให้ต้นทุนการผลิตปลาทูน่ากระป๋องสูงขึ้นอย่างไร ก็ตามประเทศไทยส่งผลให้ได้รับความนิยมจากผู้บริโภค ต่อมาจึงได้พัฒนาเป็นปลาทูน่ากระป๋องรสต่างๆ เช่น แกงเหลือง แกงแดง แกงกะหรี่อินเดีย และรสกะเพราเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมของร้านอาหารในประเทศญี่ปุ่น เราก็ขอจบการนำเสนอขั้นตอน และราคาการขนส่งอาหารทะเลกระป๋องจากประเทศไทยไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณครับ